อยากจะบอกว่าอย่างผู้หญิงเราอะที่อายุขึ้นเลข 4 แล้วเนี่ยคือต้องดูแลตัวเองมากๆบางทีคุณทำงานอยู่ในออฟฟิศอะแค่แสงฟลูออเรสเซนต์อะหรือว่าแสง UV ที่ลอดออกมาเข้ามาทางตึกอะก็ทำให้เป็นฝ้ากระได้แล้ว มันก็คงต้องหาตัวช่วยที่ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นการป้องกันหรือลดเลือนฝ้ากระเท่าที่เราทำได้โดยที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากผ่านเครื่องแล้วอะวันนี้หอมก็เลยไอ้ปัญหาของหอมอะหอมก็เลยคิดว่าทำยังไงเอาจริงนะตอนเด็กๆอะไม่เคยคิดที่จะทำผลิตภัณฑ์อะไรเลยที่เกี่ยวกับฝ้ากระเพราะรู้สึกว่า แก่แต่สุดท้ายวันต้องยอมรับความจริงว่า30กว่ามือฝ้ากระมาแล้วหอมเลยคิดว่าโอเคถ้างั้นหอมทำเซรั่มที่เกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระมันไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ละตอนนี้ อันเนี้ย หอมแนะนำเลยคือเป็นไฮร่าบลู เซรั่มไม่ต้องเน้นเรื่องความหน้าขาวใดๆเหมือนที่ตัวเองที่เคยทำมาแล้วประสบความสำเร็จเรื่องครีมนะฉะนั้นตัวไฮร่าบลู เซรั่มตัวเนี้ยหอมใส่ส่วนประกอบหรือตัว active ที่ส่งผลกับฝ้ากระโดยเฉพาะเอาแบบลดเลือนฝ้ากระตัวนี้เลยเด่นเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ฝ้ากระมากๆนะคะตัวนี้ก็คือ Dark Spot Serum เป็นตัวใหม่จากไฮร่าบลูหอมบอกเลยว่าเป็นเซรั่มพรีเมียมแต่ยังคงอุดมการณ์เดิมคือต่อให้พรีเมียมก็ต้องเป็นราคาที่คนจับต้องได้เพราะเรารู้สึกเข้าใจปัญหาของผู้หญิงวัยเลข 4 จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยที่กลุ้มใจกับปัญหาฝ้ากระถามกันมาเยอะว่าแบบเชื่อใจในผลิตภัณฑ์หอมมากๆเลยหอมทำได้ไหมวันนี้หอมทำออกมาให้แล้วค่ะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะเชื่อใจกับสิ่งที่หอมทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านหัวใจในการคิดค้นสูตรต่างๆนะคะถามว่าแบบจะไม่แก่ได้ไหมชีวิตหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งกูจะไม่แก่เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะดิฉันขายของมาดิฉันก็ไม่กล้าตอแหลว่าคุณใช้ครีมดิฉันคุณจะไม่มีวันแก่ไม่ใช่ค่ะแค่คุณจะชะลอการมีอายุเยอะให้ยาวนานที่สุดแก่ให้ช้าที่สุดฉะนั้นเชื่อหอมเดินตามหอมมาหอม40แล้วค่ะถ้าหอมรอดทุกคนก็ต้องรอดค่ะ